กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้อง ล่าสุดเดือดเดือดล่าสุดมีการฟาดกันเกิดขึ้นพี่น้อง หลังจากที่ทางเพจดังเนาะพี่น้องเนาะได้ออกมาฟาดเดือดถึงติ่งหมอลำเคยดังว่าซั่นว่าพี่น้องเพิ่นโพสต์ว่าแบบนี้ว่า ติ่งหมอลำเคยดังคอมเมนต์ว่า ดีใจละสิได้ลูกๆของแม่ใหญ่ ไปทำคอนเทนต์ว่าซั่นว่าพี่น้อง พวกมึงนี่ยังเหลือคนปกติอยู่บ้างไหมแล้วเพิ่นก็บอกว่า ลูกกับลูกเขาเกิดจากเขาผู้เป็นผู้ชายแล้วเขาเป็นพ่อลูกกัน ทำไมจะถ่ายไม่ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง จะให้แค่บ้านยี่เกปรสิตถ่ายหรอว่าซั่นว่า แล้วก็บอกว่า กูเห็นน้องอยู่กับแม่ไม่เคยได้พักเลย เพราะลูกดังกว่าแม่และผัวใหม่ มูแงว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วเพิ่นกะในส่วนของโพสต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า รู้สึกมหัศจรรย์ว่าซั่นว่า หลังจากนั้น เอฟ ซี ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวทันทีเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าคนอื่นเอาไปทำนะสิน่าละอายใจกว่าพ่ออีกว่าซั่นว่าทำแบบฝืนใจน้องๆน่าสงสารกว่า คิดดีบ่ได้เนาะ มาว่านี่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า พ่อลูกเขามันเป็นสายเลือดของเขาทำไมเขาจะเอาไปถ่ายไม่ได้ ในเมื่อเป็นลูกของเขา แล้วบักยี่เกมันเป็นใคร มันทำไมมีหน้าเอาน้องไปลงในเพจมันว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า พ่อเอามาเลี้ยงคือผิดทุกอย่างเลยเหรอว่าซั่นว่า ลืมข้อนี้ไปแล้วเหรอว่าเขาคือพ่อแท้ๆ ลูกสองคนก็เป็นลูกของเขาว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ลูกเขามึงสิมาเดือดร้อนอีหยังขนาดนี้ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าพากันซะแม่นปึกแม่นหนาคือกันเนาะติงสั่นจีว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่างึดสมองคักกับพ่อเขาแม่สูปึกได้แม่สูอีกแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า อันนี้เห็นด้วยนะ ลูกๆดังกว่าแม่และผัวใหม่นะว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าถ่ายหลายๆโลดบ่ได้อยู่กับลูกตลอดถ่ายเอาไว้ดูยามคิดฮอดว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า บังคับลูกถ่ายคอนเทนต์เพราะไม่มีใครดูตัวเองว่าซั่นว่า น้องหน้าบึ้งแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่สนใจ แต่พอน้องอยู่กับพ่อเขา น้องดูหน้าตาสดชื่น มีความสุข รอยยิ้มคนละฟีลเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง อ่า หลายคนหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาถกเดือดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่า เอฟ ซี ท่านที่เว้านั่นคือ เอาอีหยังคิดเอาหัวโปรตีนบ่คิดคือได้คิดแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์บ่พอใจเนาะพี่น้องเนาะว่าทำไมพ่อแท้ๆจะเอาลูกมาถ่ายคอนเทนต์ไม่ได้เลยหรือว่าซั่นว่า มันจะเป็นโมเมนต์ความรักของพ่อลูกเขา มันไปเกี่ยวหยังกับสูว่าซั่นว่าพี่น้อง มันบ่แม่นว่าแต่คนเป็นแม่น่ะสิเอาไปถ่ายได้อย่างเดียว พ่อเขาเขามีสิทธิ์ว่าซั่นว่า ขนาดอีลุงอีป้ามันนั่น มันยังถ่ายลงเลย คนอื่น บักครอบครัวยี่เกมันยังเสนอหน้าถ่ายเลยว่าซั่นว่า พวกติ่งโง่ๆก็คงคิดได้แค่นี้แหละว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด เอฟ ซี ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านเดือดบ่พอใจเลยพี่น้อง ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาเว้าให้ทางผู้ใหญ่บ้านว่า ดีใจละสิได้ลูกๆของแพรวพราวไปเฮ็ดคอนเทนต์นั่นล่ะ ประมาณนี้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้ก็คอมเมนต์ไว้แบบนี้ ในส่วนของทาง เอฟ ซี ทางฝั่งบอสบิ๊กก็เดือดเลย ไม่พอใจสิ่งนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า